เราก็เข้าสู่หมู่บ้านสะปันแล้วครับ
ร้านครูพึ่ง
นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ 4:40 แล้วนะฮะ
เหลืออีก 11 นาทีถึง
อากาศเริ่มเย็นลงนะ
นี่ทุกคนโอ้โหเรามาอยู่ในหุบเขาอย่างแท้จริงครับ นี่ครับที่พักเพียบ โอ้ ทางเรานะครับมาแบบสนุกสนานแบบนี้นะครับเราต้องขอบคุณนะครับคุณป๊อปนะฮะ
เลาะไปอีกไกลเลยพี่ดู GPS เนี่ย
การที่คุณป๊อปจะหาที่พักให้เราแบบนี้
แม่น้ำวาค่ะ
โอ้
ได้นี่
เขาสวยเว้ย
แม่น้ำวา
ไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆครับทุกคนแต่คุณป๊อปทำได้ครับทุกคนดู
เช้ามีหมอกน่าจะสวยอ่ะ นะคะ นี่เป็นพื้นที่เขาเลยอะ
ไม่ใช่มีตังค์อย่างเดียวจะมาได้นะ
ครับผมต้
ต้อง มีใจด้วยค่ะ
องข้อมูลแน่นสุดๆนะถึงจะพามาที่พักแบบนี้ได้นะ
ถนนต้องแน่นด้วยนะคะ
สุดยอดนะ
นอกจากข้อมูล
นี่คือคุณป๊อปตั้งใจมากนะว่าอยากให้เราได้แบบนี้นะครับ
วันแรกๆเขาจะให้เราลำบากก่อน
นี่ครับคุณป๊อป
แล้ววันหลังๆก็
ลำบาก จะให้สบายใจวันกลับ
นี่คือถนนสองเลนนะทุกคน
อันนี้อะไรเนี่ยปัก
ถนนสองเลนคือเลนนึงก็วิ่งได้ล้อหนึ่ง เลนละล้อ นี่เราผ่านตรงนี้ไปก็มีน้องหมาวิ่งตาม
หาลำทาง
โหดูครับทางสุดๆนะ
วิ่งตามน้ำค้างเก่งด้วยเนาะ
มาบนยอดดอยเลยทุกคน
รู้แล้วที่มันดาวเยอะๆเพราะไม่ค่อยมีคนมา
ในที่สุดนะครับเราก็มาถึงนะครับบ้านฉันรักเขานะครับที่อำเภอสะปันจังหวัดน่านเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหทางขึ้นคือบอกว่าโหดมากครับทุกคนนะครับ โอ้ย
ตามไหมไม่รอแล้วเขาไม่รอ รอบ เมย์มารับเราด้วย น้องอะไรนะคะ
โอเคโอเค
แล้วว่าจะเป็น
สุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลย นี่ครับทุกคนโอ้โห โอ้โห
ตอนนี้เราก็ตามรถตู้
อันนี้แล้ว
มาถึงแล้วครับที่พักของพวกเรา ฉันรักเขาน่าน
น้ำมันข้อเข่าอะไรคอลลาเจนก็ สลาย
นี่ครับทุกคน นี่ฮะคุณกุ๊กไก่
ทุกคนขึ้นมา ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยกันแล้วเว้ยพอว่าเจอความลำบากเว้ย เฮ้ยสองคนนั้นดีกันแล้วอะพี่
อ้าวทำไมหน้า สีผิวคุณเป็นคนขาว
อันนี้คือ ผู้สาวทหารครับผู้สาวทหารเป็นไงบ้างครับ โอ้ย น้องทานะฮะสบายๆนะฮะสาวประมง
นี่เดินทางมาจากเกาะช้างเพื่อมาเจอสิ่งนี้นะคะ
คนเก่ง
นี่ เซเลบอีกหนึ่งคน
หัวใจเต้นระรัว
นี่ครับ
ขาวเลยหน้า ศึกษากันแล้ว
โอ้โห พอมาถึงแล้วก็ ต้องยอมรับครับทุกคนว่า สวยมาก นี่คือที่พักของเราคืนนี้นะครับ โอ้ย อันนี้ก็คือเป็นทางนะครับไปบ้านเดี่ยวสองหลังนะครับที่อยู่ข้างล่าง โอ้นู่นครับ เขาสูงชันนะครับยังมีที่พักอีกเยอะแยะมากมายทุกคน นี่นะครับเราก็เริ่มเอาของลงจากรถกันครับ
ว่าไปกันมันมีหา
เหนื่อยไหมเนี่ยแม่
ใช่
ไป
นี่
นี่คือความเป็นธรรมชาติที่แท้ทรูเลย มาดูแล้วมาดู
กำลังจะเข้าที่พักกันแล้ว
อยู่ข้างล่าง ใช่เนี่ยมันเดิน เอาออกแล้วเนี่ยเลือดนองเลยเคยโดน
ก็ต้องบอกว่าว้าวเลยครับทุกคนนะครับเราดูใน YouTube นะครับ ดูใน YouTube ผมว่าไม่สวยนะครับแต่ของจริงคือสวยมากทุกคน สวยมากแบบกอไก่ล้านตัวครับ การเดินทางนะครับโหดมากๆแต่ว่าก็คุ้มค่าสุดๆเช่นกันครับ
มันจะขึ้นยากไหม นอนเบียดกันไหมพาเราสองคน
โห
พาก็มานอนนี่ได้
สวยมากทุกคนดู
นอนเนี่ยง่ายดี จะได้ตั้งน้ำ
เรามาดูที่พักกันครับ
น่าจะลองวัดดูถ้ายังอยู่120อยู่นะ
มีมุ้งลวดนะครับ
ไม่เราเดินเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว
นี
เรายังขึ้นเลยปะ104
่
105
ห้องพักก็ประมาณนี้ครับทุกคน
แล้วเวียนหัวป่ะนะ
แสดงว่าหนทางที่แก้ได้ก็คือกินยาให้ตรงแล้วน้ำหนักของพี่ก็ไม่มี ก็กินไปก่อนนะมันวัดผลไม่ได้
ตอนนี้นะครับ 6:20 นะครับ หมอกก็เป็นแบบนี้เลย คิดว่าเดี๋ยว ประมาณสัก 7-8 โมงน่าจะเป็นทะเลหมอกไหมฮะ หรืออาจจะได้แค่นี้ นี่ก็เป็นเวลา 7 โมงนะครับ ตอน 6 โมง หมอกยังลอยๆอยู่เลยนะครับ ตอนนี้หมอกก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว ก็จะเป็นภาพนี้ครับทุกคน นี่ ทะเลหมอก แบบมินิ
ลืมต้องรีบใช่ก่อน
อากาศเย็นสบายมากครับทุกคน ตอนนี้ประมาณกี่องศาครับ น้องทา
16 องศาเซลเซียส
อุ้ยทำไมดูไม่ค่อยหนาวเลยครับเนี่ย
เนี่ยเขาบอกว่านี่คือ
ตอนนี้ก็ 16 องศานะฮะ
สุภาษิตอย่างหนึ่งที่เป็นการเผามันเขาเรียกว่า
น้องก็กำลังเผามันนะฮะ
ช่างมันอย่าไปสนอย่าไปแคร์นี่คือ ถือว่าเป็นสุภาษิตอย่างหนึ่งช่างมันอย่าไปสนอย่าไปแคร์
ไม่ อย่าไปสนอย่าไปแคร์ว่าจะเข้าคลิปใครครับพูดไป
แค่50 กิโล
นี่ครับทุกคนนี่คือที่พักวันที่2ของเรานะครับ ตื่นเช้าขึ้นมานี่เจอแบบนี้เลยครับทุกคน นี่ครับ ห้องพักของเรานะครับ เมื่อวานลืมถ่ายเก็บไว้นะฮะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ครับทุกคน สวยมากครับทุกคนครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับที่บ้านฉันรักเขาน่านนะครับ ก็มีหมอกนะครับมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่เยอะถึงขั้นภูทับเบิกนะครับ แต่ถามว่าอากาศดีไหมนะครับอากาศเย็นสบายมากนะครับไม่ถึงกับหนาวนะครับจนต้องหาเสื้อกันหนาวนะครับไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนี่คือบรรยากาศภายในที่พักนะครับทั้งหมดเลย